สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัย ใน อี พี ที่ เจ็ดถึงแปด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ต่อให้เจ็บปวดจากการถูกเฆี่ยนตี แต่เซินฉีบอกพ่อว่าเขาจะไม่มีวันผิดคำพูดเด็ดขาด ปู่นางเอกเป็นอาจารย์เขา อีกทั้งท่านพ่อเองก็เป็นขุนนางในราชสำนักเดียวกัน สิ่งใดเรียกว่าขุนนาง สิ่งใดเรียกว่ามนุษย์อย่างนั้นหรือ ยิ่งเขาพูดแบบนี้ ท่านพ่อของเขาก็ยิ่งโมโห ถือไม้มาฟาดเซินฉี จนได้ยินเสียงกระดูกแตก เซินห้วนวิ่งเข้ามาห้ามกลัวว่าพ่อจะตีพี่ชายจนตาย ทางบ้านนางเอกนั้น ไม่อาจรอเซินฉีได้แล้ว นางเอกจึงขอเป็นคนควบม้าเอาของไปส่งให้บุรุษสกุลฮวาด้วยตัวเอง ผู้อื่นไม่สามารถไปกับนางเอกได้ ทำได้เพียงฝากความหวังไว้กับนางเอก เพราะรถม้าบรรทุกของไว้เต็มหมดคันรถแล้ว ไม่นานนางเอกก็ไปถึงศาลาสิบลี้ มอบสิ่งของที่นำมาให้กับทุกคนอย่างครบถ้วน ท่านปู่ดีใจมากเมื่อได้เจอนางเอก เขารู้อยู่แล้วว่าหลานสาวคนนี้ของเขาเป็นหญิงแกร่ง อาสี่ซึ่งเป็นสามีของอาสะใภ้สี่ ระหว่างคุยกัน เขาได้บอกนางเอกว่า หลังเขาของสำนักศึกษาชิงเหยา มีต้นไหวอยู่สองต้น หลังจากเขาไปแล้ว อย่าลืมไปรดน้ำพรวนดินที่นั่นบ่อยๆ นางเอกตอบอาสี่ว่าจำได้แล้ว สองคนส่งสายตา เป็นสัญญาณว่าที่ตรงนั้นสำคัญมากๆ นางเอกแอบถามอาสี่ว่าผู้ใดเป็นคนดูแลคดีครั้งนี้ อาสี่ตอบว่าอ๋องเชียน เขาเป็นคนดุร้ายเหมือนเดรัจฉาน ไม่นานจากนั้น ผู้คุมนักโทษก็เดินมาบอกทุกคนว่า ได้เวลาเดินทางไปทางเหนือแล้ว นางเอกจึงบอกลาท่านปู่และคนอื่นๆ พร้อมบอกว่าจะดูแลครอบครัวให้ดี อีกทางหนึ่งพระเอกกำลังควบม้าเร่งรีบมายังศาลาสิบลี้ อ๋องเชียนซึ่งซุ่มดูสถานการณ์อยู่แถวนั้นเห็นเขาพอดี เขาอยากรู้ว่าพระเอกมาทำอะไร เพราะคดีนี้ไม่ได้อยู่ในความดูแลของสำนักสัตตดารา พระเอกมาทันเวลาก่อนปู่นางเอกออกเดินทาง เขาบอกให้ลูกน้องของเขาพานางเอกออกไป แต่ท่านปู่ปกป้องนางเอก บอกว่าหากมีอะไรจะคุยก็ให้มาคุยกับตน พระเอกเลยเชิญปู่นางเอกพูดคุยเป็นการส่วนตัว ถามว่าเขาจำเรื่องไฟไหม้จวนอองหลิงในงานเทศกาลโคมไฟเมื่อหลายปีก่อนได้หรือไม่ เขาอยากรู้ว่าเด็กที่ติดตามท่านฮวาในปีนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหน ท่านปู่ของนางเอกกลัวนางเอกมีความผิด จะบอกได้อย่างไรว่าเด็กคนนั้นคือหลานสาวของตน เขาจึงโกหกพระเอกว่าจำไม่ได้ แต่พระเอกยังคงเค้นถาม ยังไม่ทันจะได้คำตอบ อ๋องเชียนดันโผล่เข้ามาเสียก่อน ถามพระเอกว่ามาทำอะไร คดีนี้เป็นของศาลต้าหลี่ของเขา พระเอกตอบว่าแค่มาตรวจค้นตามปกติเท่านั้น อ๋องเชียนพูดขึ้นมา คนของเขาตรวจแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ นักสืบเฉินกลัวพระเอกเสียหน้า เขาพูดกับตนเองว่าเขาต้องค้นเจอข้อผิดพลาดให้ได้ จากนั้นเขาเริ่มค้นตัวบุรุษสกุลฮวาทีละคน พบเงินในเสื้อพ่อนางเอกกับอารอง กลายเป็นเรื่องใหญ่ อ๋องเชียนรู้สึกเสียหน้าที่คนของตนทำงานผิดพลาด รีบสั่งคนจับตัวพ่อนางเอกกับอารอง นางเอกบอกว่าเสื้อผ้าพวกนี้เป็นนางที่นำมาให้พวกเขา พวกเขาไม่มีความผิดอ๋องเชียนเลยให้ทหารจับตัวนางเอกนำกลับไปลงโทษที่ศาลต้าหลี่โบยสิบที พระเอกมองดูเหตุการณ์ เขาไม่ได้ห่วงนางเอกมากนัก แต่ห่วงท่านปู่ของนางมากกว่า กลัวว่าท่านปู่นางเอกจะโดนทำร้าย แล้วเขาจะไม่มีวันได้รู้ความจริง ว่าแม่ของเขาตายได้อย่างไร เขาจึงกำชับผู้คุมที่ไปส่งบุรุษสกุลฮวาแดนเหนือ ว่าห้ามมีนักโทษคนไหนตายเด็ดขาด มิเช่นนั้น เขาจะเอาชีวิตผู้คุมมาชดใช้สาวใช้นางเอกร้องไห้ด้วยความกระวนกระวายใจ รีบกลับเรือนจือหวง แจ้งข่าวพร้อมน้ำตาให้ทุกคนได้รู้ว่า นางเอกถูกจับตัวไปลงโทษ ขุนนางพวกนั้นพบเงินในเสื้อพ่อนางเอกกับอารอง สะใภ้สามตกใจ พวกเรามีเงินที่ไหนกัน นี่มันใส่ร้ายกันชัดๆ แต่แล้วเมื่อหันไปมองหน้าแม่นางเอกกับสะใภ้รอง ก็เข้าใจแจ่มแจ้งว่าเงินนี้มาได้อย่างไรนางเอกถูกโบยสิบไม้ เดินออกมาจากจวนฉี่จริง พร้อมรอยแผลที่หลัง ใบหน้าซีดเซียว อีกทั้งฝนยังตก ตอกย้ำชีวิตอันแสนรันทดของนาง นางเกือบสะดุดขั้นบันไดล้ม โชคดีที่พระเอกจับมือนางเอกไว้ได้ทัน ครั้งนี้เขาไม่ได้มาพบนางด้วยฐานะเสนาบดีสำนักสัตดารา ไม่มีหน้ากากปิดบังใบหน้า นางเอกจำพระเอกได้ พระเอกเป็นคนพานางเอกไปหาหมอ ถามหมอว่าอาการของนางเป็นอย่างไรหมอจึงถามพระเอกกลับว่านางเอกคือภรรยาของเขาอย่างนั้นหรือ พระเอกตอบว่าใช่ ให้หมอรักษาตามสบายเลย หมอจึงเปิดม่านบังออก พระเอกรีบหันหลังหนี หมอรู้ได้ทันทีว่าพระเอกโกหก หากเป็นสามีภรรยากันจริง จะต้องไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้ นางเอกเลยพูดขึ้นมาว่า นางกับพระเอกเป็นคู่มั่นกัน มั่นกันแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้แต่งหมอมีท่าทีเข้าใจ จากนั้นได้นำยาไปทาให้นางเอกต่อ นางเอกรู้สึกปวดแผลมาก นางใช้มือดึงผ้าม่าน ในยามที่หมอทายาให้ พระเอกกลัวว่าม่านจะเปิด เขาเดินเข้าไปข้างเตียง จากนั้นยื่นมือไปที่ผ้าม่าน ให้นางเอกบีบมือของเขาแทนหากนางเจ็บ หลังรักษาแผลเสร็จ พระเอกนางเอกก็เดินออกมาจากโรงหมอ นางเอกถามพระเอกว่า หลังจากวันนั้น สำนักสัตดาราได้ทำให้พระเอกลำบากใจหรือไม่ พระเอกตอบว่าไม่ นางเอกพูดกับเขาต่อ นางคิดว่าเขากลับทางเหนือไปแล้วเสียอีก พระเอกบอกว่า จากนี้เขาจะอยู่เมืองหลวงไม่ไปไหนแล้ว พระเอกยังอาสาไปส่งนางเอก นางเอกกลับบอกว่าไม่เป็นไร นางอยากเดินเล่นเรื่อยเปื่อยแถวนี้ก่อน พระเอกพูดกับนางเอก บังเอิญวันนี้เขาไม่มีธุระพอดี จะเดินเป็นเพื่อนนางก็แล้วกัน พระเอกถอดเสื้อคลุมด้านนอกมาคลุมให้นางเอก ปกปิดรอยแผลที่เกิดจากการโบย แล้วพานางขึ้นมา ทั้งสองขี่ม้ามาเรื่อยๆ จนถึงสำนักศึกษาชิงเหยา จากนั้นเดินมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ใช้รากต้นไม้เป็นที่นั่งพัก นางเอกเล่าเรื่องที่พบเจอในช่วงนี้แบบอ้อมๆให้พระเอกฟัง พระเอกจึงหยิบเหรียญขึ้นมาเหรียญหนึ่งให้นางเอก บอกนางว่า หากลำบากใจก็ลองโยนเหรียญดู บนโลกใบนี้มีอันตรายมากมาย ผู้ที่แก้ได้ด้วยเงินมี แปดถึงเก้า ส่วน นางเอกถามพระเอกว่าเขาพกมีดมาหรือไม่ เมื่อมีดมาอยู่ในมือ นางเอกลงมือขุดดินใต้ต้นไหวตามที่อาซีบอก พระเอกเห็นว่านางเอกบาดเจ็บ เขาจึงขอเป็นคนช่วยนางขุดแทน ลึกลงไปพบจดหมายกับเหล้าที่อาสีฝังไว้ จดหมายนั่นเขียนถึงนางเอก อาสีเอ็นดูนางเอกมาตั้งแต่นางเกิด ตอนที่นางยังเป็นทารก นางร้องไห้เมื่อเห็นผู้อื่น กลับหัวเราะเมื่อเห็นหน้าเขา พอโตขึ้นหน่อยก็มักสวมชุดตามเขา เขาเคยได้ยินมาว่า หากคนใต้มีบุตรสาว ก็ต้องหมักเหล้ากลองเหล้าฝังไว้บนเนินเขา ไม่ต้องทำซ้ำอีกรอบ รอบุตรสาวออกเรือน ค่อยขุดออกมาจากดิน มอบให้แขกที่มา คนใต้เรียกมันว่าเหล้าบุตรสาว ตอนนั้นนางเอกยังเด็ก เขายังไม่ต้องให้ ทำได้เพียงสะสมเงินซื้อเหล้าสือต้ง กับเหล้าวสันต์สิบแปดไห ฝังไว้ที่เนินเขาแห่งนี้ หวังว่านางเอกจะเติบโตอย่างปลอดภัยไร้ทุกโศก แต่งงานกับหลานเขยที่ดี นางเอกอ่านจดหมายของอาสีด้วยรอยยิ้ม เหล้าพวกนี้ถูกฝังมาสิบห้าปีแล้วสินะ นางเอกขอให้พระเอกช่วยนางนำเหล้านี้ขึ้นมาจากหลุม ทั้งสองช่วยกันจนเนื้อตัวของพระเอกมอมแมมเปื้อนดินไปหมด นางเอกช่วยเช็ดดินบนใบหน้าของพระเอก จากนั้นนางก็นำเหล้ามาจำนำ ได้เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก้วน ทั้งยังเหลือเหล้าไว้ไหหนึ่ง เพื่อมอบให้พระเอกกับเงินอีกสองก้วนแทนคำขอบคุณ วันนี้เขาอุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนนาง เมืองหลวงใช้ชีวิตลำบากเพียงนี้ เขาอย่าได้ปฏิเสธนางเลย พระเอกบอกว่านางเอกเป็นคนดี นางเอกขอให้พระเอกเอารถม้าไปคืน พระเอกถามว่าแล้วนางล่ะจะไปไหน นางเอกตอบว่านางต้องกลับแล้ว พระเอกอาสาไปส่ง บอกนางว่านั่งรถกลับเถอะ นางเอกตอบว่าไม่เป็นไร พระเอกจึงพูดขึ้นมา จวนสกุลฮวาถูกปิดมาหลายวันแล้ว ตอนนี้นางไม่มีที่อยู่ ทั้งยังมีเงินติดตัว และบาดเจ็บจะกลับได้อย่างไร นางเอกถามพระเอกว่ารู้ได้ยังไง พระเอกตอบว่าคนทั้งเมืองต่างรู้เรื่องนี้ ตอนเจอกันครั้งแรกเขาก็รู้แล้วว่านางเป็นใคร พระเอกนางเอกนั่งรถม้ามาด้วยกัน นางเอกทิ้งตัวซบลงบนไหล่เขา นางปวดแผลทนไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ให้พิง ขอยืมไหล่เขาสักหน่อยก็แล้วกัน พระเอกถามนางเอกว่าเหล้าพวกนี้เป็นสินสมรสของนางสินะ ถ้าไม่มีแล้วต่อไปจะออกเรือนได้อย่างไร นางเอกบอกว่ายกให้เขาไหใหญ่ขนาดนี้ยังอุดปากไม่ได้อีกหรือ เรื่องที่นางได้เงินมาในวันนี้ยังต้องปกปิดจากคนในครอบครัว เพราะกลัวว่าจะเอาไปใช้กันเรื่อยเปื่อย พระเอกถามนางเอก ไม่กลัวว่าเขาจะฆ่าเพื่อปล้นทรัพย์หรือไง เหล้าพวกนี้มีมูลค่าไม่น้อย นางเอกตอบว่าต่อให้เขาไม่ช่วยนาง นางก็ต้องไปจ้างแรงงานอยู่ดี ไม่เห็นน่าพึ่งพาเท่าเขาเลย เมื่อครู่นางออกมาจากศาลาว่าการ เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด มีเพียงเขาที่หยุดถามนาง นางเอกยังได้ถามชื่อพระเอกว่าเขาเป็นใคร พระเอกให้นางเอกเรียกเขาว่าเยี่ยนซี คนที่บ้านต่างพากันกังวล ไม่รู้ป่านนี้นางเอกจะเป็นเช่นไร เอ่ยปากถึงนางได้ไม่นาน นางเอกก็กลับมา สาวใช้รีบเข้าไปพยุงตัว พานางเอกมานั่งพักหน้าบ้าน นางเอกถามแม่ว่า แม่ไม่รู้จริงหรือว่านางถูกโบยได้อย่างไร แม่ทำหน้าสลด นางเอกอธิบายยกใหญ่ ไม่รู้จริงหรือว่าเนรเทศเรียกว่าอะไร ออกนอกเมืองข้ามผ่านด่าน พอถึงเขาคุณซาน ก็มีแต่พวกโจร เงินไม่เท่าไหร่ก็ฆ่าชีวิตคนทั้งคนได้แล้ว พวกท่านคิดจริงหรือว่านี่เป็นเงินคุ้มครองชีวิต นั่นมันเงินพรากชีวิตมากกว่า ดีแค่ไหนที่ค้นเจอ แล้วเป็นนางถูกโบยแทน หากปู่กับพ่อตกอยู่ในมืออ๋องเชียน พวกเขาจะยังมีชีวิตรอดกลับมาได้อีกหรือ นางเอกโมโหแม่กับอาสะใภ้รอง แล้วพานโมโหคนอื่นไปด้วย หลังพูดจบ นางรีบเดินหนีทุกคน บอกว่าตนเหนื่อยแล้ว ทางด้านพระเอก เขาโมโหนักสืบเฉินที่ทำงานได้ดีเกินไป แม้แต่เงินที่ถูกเย็บไว้ในเสื้อผ้า ก็ยังหาเจอ เขาเลยบอกนักสืบเฉินว่า เห็นแก่ความดีความชอบครั้งนี้ ขอมอบภารกิจให้นักสืบเฉินไปทำ นักสืบเฉินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เราฟังคำสั่งของพระเอก พระเอกจึงบอกเขาว่า ให้เขาไปจับตาดูสกุลฮวา หากเกิดปัญหาอย่างในวันนี้ ก็แบกหัวมาพบเขาแทน นักสืบเฉินรับคำสั่ง พระเอกยังได้บอกนักสืบเฉินอีกว่า ให้ไปโรงรับจำนำหยงชาง เหล้าสิบเจ็ดไหที่รับจำนำในวันนี้ อนุญาตให้ไถ่คืนอย่างเดียวห้ามขาย นางเอกมาคุยกับอาสะใภ้สี่ นางรู้สึกว่าบ้านหลังนี้กดดันเกินไปแล้วสำหรับนาง นางอยากมีอิสระทำตามใจตัวเอง อาสะใภ้สี่บอกให้นางเอกใจเย็นๆ รู้หรือไม่ว่าวันนี้ ทุกคนต่างก็วุ่นวายไม่ต่างจากที่นางเอกรู้สึก แม้นางเอกไม่เห็น แต่พวกเขาล้วนออกตามหานาง ด้วยความเป็นห่วงกันทั้งนั้น บางทีการเป็นครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล อีกทั้งพวกนางล้วนเป็นสตรีในเรือน ไม่มีความสามารถอะไร หากพบเจอเรื่องลำบากตามลำพัง เพียงหันกลับมาอย่างน้อยก็มีครอบครัวคอยอยู่ นางเอกบอกว่านางเข้าใจแล้ว นางขอคิดทบทวนเรื่องทั้งหมดอีกที อาสะใภ้สามยังงอนนางเอกไม่หาย ยามที่อาสะใภ้สี่จูงนางเอกเข้ามาในเรือน ทุกคนหันมามองนาง แต่ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย บนพื้นห้องมีผ้านวมถูกปูสำหรับให้นางเอกนอนพัก นางเอกกลับบอกว่าไม่เอา อาสะใภ้สามจึงเริ่มดุนางเอก ถูกโบยจนเลือดออกเต็มไปหมด ยังจะกล้านอนบนฟางอีกหรือ หากอากาศเย็นเข้าปอดก็อย่าคิดจะหายดีเลย ทุกคนเริ่มส่งเสียงบอกให้นางเอกนอนบนผ้านวมดีๆ อาการบาดเจ็บจะได้หายไวๆ นางเอกมองดูทุกคนจะพูดก็พูดไม่ออก ยอมล้มตัวลงนอนตามที่ทุกคนบอก เช้าวันใหม่ยามตื่นนอน มีทั้งผลส้มทั้งลูกกวาดทั้งยาวางอยู่ข้างที่นอน นางเอกหยิบขึ้นมาดู นึกถึงทุกคนที่ห่วงใยนาง เริ่มคิดได้ นางรีบมาหาท่านย่า บอกว่ามีเรื่องอยากปรึกษา นางอยากเป็นผู้นำตระกูล มีหนทางหนึ่ง บางทีอาจได้ผล และยังช่วยพวกเราทุกคนได้ รวมถึงช่วยพวกท่านปู่ ย่าบอกให้นางเอกลองพูดมา นางเอกจึงเริ่มอธิบาย กฎหมายอาญาต้าชิ่งฉบับที่ ยี่สิบเก้า มาตรา หกสิบห้า นอกจากกฎว่าด้วยการกระทำชั่วสิบประการ เฆี่ยน โบย จองจำ เนรเทศ ประหารชีวิต ล้วนชดใช้ได้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของโทษ ชดใช้ด้วยเงินตรา ย่าถามว่าใช้เงินเท่าใด นางเอกตอบว่า จองจำหนึ่งปีชดใช้เงินสองแสน เนรเทศสองพันลี้ ชดใช้เงินสามแสน เนรเทศสามพันลี้ ชดใช้เงินห้าแสน แขวนคอและตัดคอ ชดใช้เงินหนึ่งล้านสองแสน ย่าเริ่มคิดคำนวณ ผู้ชายบ้านเราถูกพาตัวไปสี่สิบสามคน แต่ละคนห้าแสน นางเอกบอกว่าทั้งหมดเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนเมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูทุกคน ต่างพากันตกใจ จะเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหน สะใภ้สามบอกว่า นางเอกสติฟั่นเฟืองแล้ว ไม่ใช่แค่อาสะใภ้สาม ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเป็นไปไม่ได้ นางเอกจึงหยิบตั๋วเงินออกมาใบหนึ่ง มอบให้สาวใช้ บอกให้สาวใช้นำเงินนี้ไปซื้อของในเมือง พอทุกคนเห็นตั๋วเงินต่างพากันตาโต นางเอกยังได้พูดขึ้นมาอีกว่า ไม่เพียงแค่สาวใช้ที่ได้เงิน คนอื่นๆในเรือนนางก็จะให้เบี้ยหวัดทุกเดือน นางขอเวลาสามเดือนในการเป็นผู้นำตระกูล หากนางทำได้ไม่ดีแล้วล่ะก็ นางจะคืนตำแหน่งนี้ให้กับอาสะใภ้สาม ท่านย่าตอบตกลง การที่นางเอกฮึดขึ้นสู้ ผู้เป็นย่าเริ่มมองเห็นอนาคตของตระกูล นอกจากนี้ นางเอกยังขอให้ย่าช่วยนางเขียนหนังสือถอนมั่นตระกูลเซิน ท่านย่ากลับบอกว่าไม่จำเป็นต้องเขียน นางจะเป็นคนพานางเอกไปถอนมั่นตระกูลเซินด้วยตัวเอง สองย่าหลานนั่งรถม้ามาถึงตระกูลเซิน แน่นอนว่าพ่อแม่เซินฉีไม่อยากต้อนรับนางเอกกับท่านย่าแม้แต่น้อย เว้นแต่ฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลเซินที่สนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างดี ออกมาต้อนรับนางเอกกับย่าพาไปนั่งคุย นางเอกกับย่าเอ่ยถึงเรื่องมั่นหมายว่าต้องการถอนมั่น แม่ของเซินชีกับผู้หญิงผู้เฒ่าตระกูลเซินแปลกใจไม่น้อย ย่าของนางเอกจึงบอกว่า รู้ฐานะของตัวเองดี ตอนนี้ตระกูลของพวกเราต่างกันราวฟ้ากับเหว จะมั่นหมายกันได้อย่างไร พวกนางยังจดรายการหนี้มาให้ ตอนที่ถูกยึดทรัพย์ ของขวัญที่ตระกูลเซินมอบให้ถูกริบไปด้วย ตอนนี้ยังไม่มีคืน แต่ในอนาคตต้องนำมาคืนอย่างแน่นอน ผู้หญิงผู้เฒ่าตระกูลเซินน้ำตาไหล รู้สึกผิดกับท่านย่าของนางเอกจริงๆ กล่าวถ้อยคำถอนมั่นเสร็จ นางเอกกับท่านย่าก็กลับออกไป เซินฉีมาไม่ทันได้พบนางเอก พอรู้ว่านางเอกมาถอนมั่น เขารีบไปหานาง บอกว่าถึงอย่างไรก็จะรักษาสัจจะ นางเอกกลับตอบว่าไม่เป็นไร นางไม่ได้ชอบเขา เซินฉีใจสลายไม่น้อย เขารู้ว่าพูดไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เลยถามนางเอกว่าต่อไปเรายังเป็นสหายกันได้ใช่หรือไม่ นางเอกตอบว่าได้ นักสืบเฉินนำเรื่องมารายงานพระเอก เขารู้แล้วว่าทำไมนางเอกถึงไม่ต้องการเล่าบุตรสาว เป็นเพราะวันนี้นางไปถอนมั่นที่สกุลเซินแล้ว ทั้งยังร้องไห้ พระเอกถามว่านางเอกร้องไห้หรือ นักสืบเฉินตอบว่าไม่ใช่นางเอก แต่เป็นคุณชายเซินต่างหาก พระเอกค่อยใจชื้น นอกจากนี้เล่าบุตรสาวนั่น นักสืบเฉินยังได้นำมาไว้ที่สำนักสัตดารา เพราะกลัวว่าเฒ่าแก่จะนำไปขาย พระเอกจะได้สบายใจด้วย กลับมาถึงบ้าน นางเอกมาคุยกับอาสะใภ้สี่ เอาเงินที่มีออกมาให้อาสะใภ้ดู อาสะใภ้สี่เลยถามว่าไปเอาเงินมากมายเช่นนี้มาจากที่ใด นางเอกเลยเล่าให้ฟัง เล่ามงคลที่อาสี่เตรียมให้นาง ถูกนางเอาไปจำนำ นี่เป็นเงินเพียงครึ่งหนึ่ง อยากมอบให้อาสะใภ้สี่ อาสะใภ้สี่ท้วงว่านี่สินสมรสของนางเอก นางเอกตอบว่า เช่นนั้นก็ให้เก็บไว้ให้นางก่อน หลังได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นผู้นำตระกูล นางเอกก็เริ่มจัดแจงคน มอบหมายงานให้ทำ แน่นอนว่ามีทั้งผู้ยินดีและไม่ยินดี พระเอกยังไม่ลดละความพยายาม ตามหาเด็กที่เขาเคยพบในวันนั้น เขาใช้ให้คนไปสืบ กลับได้รับข่าวว่า สกุลฮวาไม่มีผู้ชายที่ตอนนี้อายุ สิบแปด สิบเก้า พระเอกสงสัยหรือว่าจะเป็นเด็กรับใช้ หากเป็นเช่นนั้น คงตามหาไม่ได้ง่ายๆ พระเอกรู้สึกเป็นห่วงนางเอก ไม่รู้ป่านนี้บาดแผลของนางจะเป็นเช่นไร เขาจูงม้าตามทางที่เคยมาส่งนาง เห็นนางเอกกำลังเก็บผลไม้ จึงเข้าไปทักทาย สาวใช้กลัวว่าพระเอกจะทำร้ายนางเอก รีบเข้าไปขั้นกลาง นางเอกกลับส่งสายตาให้สาวใช้ไปเก็บผลไม้ต่อ นางไม่เป็นไร พระเอกกับนางเอกพูดคุยกัน ระหว่างนั้นคุณยายหลินเจ้าของสวนเดินเข้ามาหานางเอก นางเอกได้มอบเงินกับขนมเปี๊ยะจำนวนหนึ่งให้คุณยาย ถือว่าเป็นค่าผลไม้ พระเอกมองนางเอกอย่างพิจารณา ช่างใจดีเสียจริง ตอนแรกยายหลินไม่เอา แต่นางเอกก็บังคับให้รับไป พระเอกถามนางเอกว่ารู้จักกันหรือ นางเอกตอบว่าล้วนเป็นคนที่ดิ้นรนใช้ชีวิตทั้งนั้น เห็นแล้วจะเพิกเฉยได้อย่างไร ลูกสาวและลูกเขยของท่านยาย ป่วยตายทั้งคู่ ยิ่งรู้จัก พระเอกก็ยิ่งสนใจตัวนางเอก หลังเก็บผลไม้เสร็จ นางเอกขอตัวกลับ มีเรื่องวุ่นๆในเรือนให้นางเอกต้องจัดการอีกแล้ว สาวใช้มากมายล้วนไม่ฟังคำสั่งนางเอก เพราะหนังสือไถ่ตัวอยู่กับสะใภ้สาม นางเอกเห็นว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องจัดการ เลยมาหาท่านย่า ขอให้ท่านย่าช่วย จากนั้นเรียกรวมพลทุกคนในเรือน สะใภ้สามเดินถือหนังสือไถ่ตัวสาวใช้มาให้นางเอก เมื่อหนังสืออยู่ในมือ นางเอกบอกกล่าวให้ทุกคนรู้ทั่วกัน ว่านางจะมอบหนังสือพวกนี้ คืนให้แก่สาวใช้ทุกคน หากใครอยากอยู่ที่นี่ก็ทำงานต่อไป แต่หากใครไม่มีใจอยู่แล้ว นางยอมให้จากไป แต่ขอให้คิดดีๆ เรื่องนี้เกี่ยวพันกับอนาคตของทุกคน หนทางข้างหน้าล้วนลำบาก ทุกคนขึ้นเรือลำเดียวกันแล้ว ต้องร่วมแรงร่วมใจกันถึงจะมีทางรอด อาสะใภ้สามท้วง นางลำบากมาทั้งชีวิต กว่าจะอบรมสาวใช้พวกนี้ได้ แต่นางเอกกลับทำเช่นนี้ สาวใช้ทุกคนนำหนังสือไถ่ตัวที่อยู่ในมือ เอาไปเผาในเตา บางคนอยู่ต่อ บางคนขอจากไป เรือนนี้เงียบลงทันตา นางเอกกับฝูตง ซึ่งเป็นสาวใช้ในครัว กำลังทำผลไม้ทอดอยู่ อิงชุนเดินเข้ามาถามนางเอกว่า หลายวันมานี้ พวกเราล้างผลแดงทอดผลแดงทำเพื่ออะไรกัน นางเอกตอบว่า เดิมทีคิดจะบอกภายหลัง ตอนนี้นางรอให้ฝูตงกำหนดสูตรทอดผลแดงอยู่ กำหนดได้เมื่อไหร่ นางจะนำไปจำหน่ายในเมือง ขอเพียงอร่อย ย่อมมีคนซื้อ หอคอยเก้าชั้น เริ่มจากกองดิน พวกเราเริ่มขายผลแดง ค่อยๆขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น คิดตั้งตัวให้ร่ำรวย ทำนาไม่สู้ทำงาน ทำงานไม่สู้ค้าขาย ถึงอย่างไร ต้องช่วยท่านปู่ให้ได้ ค้าขายดีกว่าออกรบ เมื่อก่อนเราทำแต่งานในเรือน ต่อไปต้องเป็นหัวหน้า คอยนำทัพบุกเบิกเส้นทางการค้าเมืองหลวง ยามนี้หลายคนจึงเริ่มเชื่อฟังนางเอกแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ เจ็ดถึงแปด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า